ครับ สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่าน อยู่กับเฒ่าซิ่ง new version เนาะครับเนาะ วันนี้เราก็มาเอาข้าวไก่ ไก่ก็เหลือเตี้ยเนาะ น่าจะฟักไปตั๋วนึ่ง โอ้โห ไปฟักตี้ไหน เซาะหาก็บ่ปะ วันนี้มาเอาข้าวให้ไก่ ไป เอาไปชมไก่กั๋น เฝ้าตวยเนาะ เดี๋ยวนกมันมากิ๋น ไก่ก็บ่ไล่นะ ถ้านกมากิ๋น <laughs> เดี๋ยวหื้อมันอิ่มไปพ่องก่อนเนาะ แล้วเฮาค่อยไปตางอื่น ต้นดอกนี้ก็เขียวมาแล้ว นี่ เขียวหมดแล้ว ต้นบักเขียบของเฮาก็หันมีหน่วยออกลูกพ่องแล้วเนาะ บักเขียบหรือว่าน้อยหน่า พาไปชมบักเขียบ นี่ออกลูกมาแล้ว หนึ่งหน่วย สองหน่วย สามหน่วยอยู่ปุ้น อันก็เนี่ย ไหนล่ะ เนี่ยอยู่ทางนี้อ่ะ หน่วยนี้ทำไมมันหาไม่เจอ อยู่ทางไหน โอ้ ทางโน้น นั่นไง นั่นไง เออ นี่เหรอ <laughs> โอ้ ปุ้นแหมหนึ่งหน่วย โอ้ มีหลายอยู่ ปุ้น เนาะครับเนาะ นี่แหมหนึ่งหน่วย นี่ ไหนแหม มีอีกไหม ทางโน้นไม่เห็นแล้วเนาะ แต่มันก็มีดอกอยู่นะ กำลังดอกอยู่ก็มี กำลังดอกก็มี นี่ มีดอกอยู่เนาะครับเนาะ โอเค ต้นอันนี้ของเฮาก็ออกหน่อมาแล้วเนาะ นี่ อันนี้น่าจะได้ตัดออก ต้นแห้งมันน่าจะได้ตัดออกเนาะครับเนาะ อันนี้น่าจะเป็นกล้าพริกเนาะครับเนาะ กล้าพริก ปุ้นก็น่าจะเป็นกล้าพริกเนาะครับเนาะ ตัวนั้นน่ะ น่าจะเป็นกล้าพริก ผมหันอันนี้ อะหยังวะ โอ้ น่าจะเป็นผักปัง <laughs> เดี๋ยว ถ้าต้นมะเขียบเฮามีกล้า เฮาก็จะย้ายเอาไปปลูกเนาะ นี่เป็นสมุนไพร เอาไว้ใส่แผลดีนักแลเนาะครับเนาะ ต้นนี้ โอเค ตอนนี้เฮามาดู อันนี้กล้ามะขามหวานนะเนี่ย เออ เอามาเพาะไว้ ไว้ปลูกแหมหน่อยเนาะ จะทันได้กินก่อ เออ เหลือต้นนี้นะ มันจะเป็นก่อนี่ นี่ เหลือต้นนี้ แต่ก็หันมันแตกยอดอยู่ในเนี่ย หันมันแตกยอดอยู่ในเนี่ย น่าจะติดอยู่ก่อ หรือว่าจะใดเนาะ สำหรับในหม้อนี่ก็จะเป็นผักชีเนาะครับเนาะ ผักชี สำหรับต้นนี้ก็จะเป็นผักกาดจ้อนเนาะ ไปเก็บเหี่ยมาจากข้างฮั้วปู๊นเนาะครับเนาะ ปู๊นข้างฮั้วนอกบ้าน มันจะมีแมงหอยมากิ๋นมันเนาะ ก็เลยถอนมา เอามาใส่กระถางไว้นี่นะครับเนาะ เนี่ย นกก็เริ่มมาแล้วฮะ นกกระจอก มาแย่งข้าวไก่กิ๋น ปู๊น บินขึ้นไปบนหลังคาปู๊น เงียบๆ หั้น โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆ เต้าอี้ก่อนเนาะ ไว้ปะกั๋นในคลิปต่อๆ ไป สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเนาะ ก็ไว้ปะกั๋นในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย